สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่รายการโทรทัศน์ภาษามือสำหรับทุกคน Deaf Channel ค่ะ ดิฉันตั๊ดดุจวสาบุญญประเวศ พิธีกรประจำรายการค่ะ รายการ Deaf Channel นะคะ เกิดขึ้นจากการสนับสนุนที่ดีจาก กสทช True Vision มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต และสมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทยค่ะ Deaf News วันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชม ไปรับชมข่าวของคนหูหนวกที่เลี้ยงสุนัขหูหนวก น่าแปลกใจใช่ไหมล่ะคะ ทั้งสองชีวิตนะคะจะอยู่ร่วมกันและดูแลกันได้อย่างไร อีกทั้งข่าวนี้มีมูลเหตุมาจากที่ไหนเชิญชมในช่วง Deaf News ค่ะ Deaf News วันนี้เราจะพาไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งที่นั่นนะคะก็มีข่าวที่น่าแปลกใจ หญิงหูหนวกนะคะเลี้ยงสุนัขหูหนวก โดยเรื่องราวเกิดขึ้นที่บ้านร้างแห่งหนึ่งนะคะ ที่มีสุนัขถูกล่ามโซ่ไว้ และปล่อยให้อดอาหารค่ะ เจ้าสุนัขตัวนี้นะคะเป็นสุนัขสายพันธุ์พิทบูลชื่อแม็กกี้ค่ะเจ้าแม็กกี้นะคะก็ได้รับการช่วยเหลือจากศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ และล่าสุดนะคะก็มีผู้ใจดีมารับไปเลี้ยงแล้วค่ะ เธอก็คือเจสสิก้า หญิงหูหนวกที่ได้รับข่าวจากเพื่อน ซึ่งได้เล่าเรื่องราวเหล่านี้ให้เธอฟัง เธอจึงรับเจ้าแม็กกี้มาเลี้ยงและได้มอบทั้งความรัก และความอบอุ่นให้แก่เจ้าแม็กกี้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ น่ารักมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชม ถึงแม้ว่าทั้งคู่นะคะจะหูหนวกเหมือนกัน แต่ก็สามารถใช้ชีวิตร่วมกันได้นะคะอย่างมีความสุขเลยล่ะค่ะ ต้องขอแสดงความยินดีกับเจ้าแม็กกี้ด้วยนะคะ หลังจากที่ผ่านเรื่องราวร้ายๆมา ตอนนี้เจ้าแม็กกี้ก็มีความสุข และได้พบกับครอบครัวที่แสนอบอุ่นแล้วล่ะค่ะ ช่วงหน้าเราจะพูดคุยกับน้องเฟิร์ส ธัญชนกจิตรกุล รอง Miss Deaf Thailand World สองพันสิบสาม ซึ่งเธอเป็นตัวแทนเข้าร่วมประกวดในเวทีหูหนวกระดับโลกที่ประเทศสาธารณรัฐเช็ก และตอนนี้เธอก็เพิ่งกลับมาถึงเมืองไทยสดๆร้อนๆเลยแหละค่ะ เราจะไปสัมภาษณ์ถึงความรู้สึกของเธอที่ได้ไปเข้าร่วมประกวดในครั้งนี้ค่ะ รอติดตามชมได้ในช่วง Deaf Talk ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันร่มขวัญสายทอง รับหน้าที่เป็นพิธีกรในช่วง Deaf Talk ดิฉันได้มีโอกาสเป็นตัวแทนของ Thai Deaf TV เดินทางไปที่ประเทศเช็ก เพื่อเก็บภาพบรรยากาศของการประกวดมาให้ทุกท่านได้รับชมค่ะ วันนี้เรามาพบกับรอง Miss Deaf Thailand World สองพันสิบสาม ที่เป็นตัวแทนสาวงามหูหนวกของประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญแนะนำตัวกับคุณผู้ชมก่อนนะคะ
ดิฉันเฟิร์ส ธัญชนกจิตรกุลค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะ กลับมาจากการแข่งขัน ได้รับตำแหน่งกลับมาหรือเปล่า
เฟิร์สไม่ได้รับตำแหน่งมาค่ะ รางวัลชนะเลิศได้แก่ประเทศบราซิลค่ะ ส่วนรองชนะเลิศอันดับหนึ่งและสองได้แก่ประเทศฟินแลนด์และสโลวาเกียค่ะ
ระหว่างที่ไปแข่งขัน น้องเฟิร์สรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
อืม ตอนที่ไปแข่งขันก็ได้พบเจอกับตัวแทนสาวงามค่ะ จากหลายประเทศมากๆนะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ
แล้วได้มีโอกาสเที่ยวชมสถานที่อื่นๆในประเทศเช็กไหมคะ
ได้ไปค่ะ การไปเที่ยวชมทำให้เฟิร์สได้เห็นถึงวัฒนธรรมที่แตกต่าง แม้จะแปลกไปบ้างแต่ก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งค่ะ ที่นั่นมีอากาศค่อนข้างเย็นทีเดียวค่ะ และมีสินค้าต่างๆที่เมื่อเทียบราคาแล้ว แพงกว่าที่ประเทศไทยไม่มากค่ะ
ต้องร่วมทำกิจกรรมหรือฝึกฝนอะไรบ้างหรือเปล่าคะ
การฝึกฝนก็มีในส่วนของการฝึกบุคลิกภาพ เช่น การเดิน การยิ้มค่ะ รู้สึกเหนื่อยเหมือนกันนะคะ เพราะต้องฝึกฝนถึง ห้า วันค่ะ
ชมรม พี แดด มีส่วนช่วยเหลือในด้านใดบ้างคะ
ก็ช่วยเป็นล่ามและคอยดูแลเวลาไปในสถานที่ต่างๆค่ะ เรียกได้ว่าคอยช่วยดูแลในทุกๆเรื่องเลยนะคะ
แล้วมีสื่อมวลชนให้ความสนใจน้องเฟิร์สบ้างไหมคะ
ได้รับความสนใจมากๆค่ะ สื่อต่างชาติเข้ามาขอถ่ายรูปมากมาย เพราะเขาชื่นชอบวัฒนธรรมไทยค่ะ อย่างเช่นตอนใส่ชุดการแสดงที่มีกระทงอะค่ะ
เพื่อนๆต่างชาติที่เข้าประกวดอัธยาศัยดีหรือเปล่าคะ แล้วมีการแลกเปลี่ยนในเรื่องอะไรบ้าง
ทุกคนใจดีมากค่ะ เมื่อเราพบกันก็จะพูดคุยในเรื่องต่างๆด้วยภาษามือสากล สนุกมากๆค่ะ
ในฐานะที่เป็นตัวแทนของคนหูหนวกไทย ได้มีโอกาสเผยแพร่วัฒนธรรมให้ชาวต่างชาติบ้างไหมคะ
ตอนแรกที่ได้เจอกับคนอื่นๆค่ะ เราก็ยกมือไหว้เพราะเห็นว่าเป็นรุ่นพี่ ทุกคนก็แปลกใจว่าทำไมต้องทำอย่างนั้น ด้วยวัฒนธรรมที่ต่างกัน เขาจึงอยากเรียนรู้ค่ะ เฟิร์สก็ช่วยสอนให้ค่ะ ซึ่งทุกคนชมว่าวัฒนธรรมสวยงามและน่าชื่นชมมากค่ะ
เยี่ยมมากๆค่ะ การไหว้ของคนไทยงดงามจริงๆ การแสดงที่นำไปประกวดคือการแสดงอะไรคะ
อืม เป็นการแสดงนาฏศิลป์ชื่อชุดมโนราค่ะ
ช่วยเล่าถึงความรู้สึกระหว่างการประกวดให้ฟังได้ไหมคะ
ตอนแรกที่ไปถึงก็พบกับผู้คนมากมายค่ะ ด้วยการใช้ภาษามือที่ต่างกันจึงไม่กล้าเข้าไปพูดคุยด้วยนะคะ แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจเข้าไปพูดคุยกับเพื่อนๆต่างชาติค่ะ เมื่อถึงวันที่ สิบสาม คือวันตัดสินรอบชิงชนะเลิศ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆ เพราะมีผู้ชมมากมายเลยค่ะ เฟิร์สก็รวบรวมสมาธิเพื่อเดินออกไปนะคะ แต่ด้วยรองเท้าที่มีส้นสูงมาก ทำให้เสียการทรงตัวระหว่างเดินเล็กน้อยค่ะ ตอนนั้นตกใจมากแต่ก็พยายามเดินต่อไป ช่วงตัดสินเฟิร์สเป็นหมายเลข ยี่สิบหก คนถัดไปคือหมายเลข ยี่สิบเจ็ด ค่ะ เฟิร์สก็หวังอยู่ในใจว่าจะต้องชนะการประกวดไหมนะ เมื่อพิธีกรเปิดซองขึ้นมานะคะ แล้วทำภาษามือตัวแรกเป็นหมายเลข ยี่สิบ ก็ตื่นเต้นมากค่ะ แต่เมื่อเขาประกาศว่าเป็นหมายเลข ยี่สิบเจ็ด ก็รู้สึกเสียใจจนร้องไห้ออกมาเลยค่ะ
ร้องไห้ด้วยเหรอคะ ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ทำให้เราได้ประสบการณ์ค่ะ น้องเฟิร์สอยากขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมคะ
ต้องขอบคุณครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ค่ะ และเพื่อนๆที่ไปส่งเฟิร์สด้วยนะคะ ก่อนไปคุณพ่อคุณแม่ได้ให้กำลังใจ หอมแก้มและกอดด้วยค่ะ ขอขอบคุณพีแดดที่ให้โอกาสเฟิร์ส เป็นตัวแทนเข้าร่วมประกวดในครั้งนี้ค่ะ ขอขอบคุณผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ช่องห้า ที่ให้ทุนสนับสนุนตั๋วเครื่องบินและชุดที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะคะ และขอขอบคุณ Thai Deaf TV โดยเฉพาะคุณร่มขวัญที่ร่วมเดินทางไปประเทศเช็กด้วยค่ะ เพื่อเก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกท่านได้รับชม น่าชื่นชมมากขอบคุณจริงๆค่ะ
สุดท้ายนี้อยากกล่าวอะไรกับคุณผู้ชมไหมคะ เชิญค่ะ
สำหรับใครที่สนใจ หรือน้องๆที่มีความใฝ่ฝันอยากเข้าร่วมการประกวดต่างๆนะคะ พี่ยินดีสอนให้นะคะ เช่น การยิ้มและการเดินซึ่งสำคัญมากค่ะ รวมถึงวิธีการดูแลผิวพรรณของตัวเองค่ะ
เป็นแบบอย่างที่ดีของคนที่ไม่ย่อท้อนะคะ จริงๆไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่ต้องเดินทางไปต่างประเทศ ต้องไปพบเจอกับสังคมที่แตกต่าง อีกทั้งต้องฝึกภาษามือสากลที่ต้องฝึกฝน ถ้าใครมีความใฝ่ฝันอยากเป็นแบบน้องเฟิร์ส ลองไปสมัครการประกวดดูนะคะ เพื่อสร้างประสบการณ์ให้กับตัวเองค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป ดิฉันขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เห็นไหมล่ะคะคุณผู้ชม ไม่เพียงแต่ความสวยเท่านั้นที่จะพาคุณก้าวไปสู่เวทีระดับโลกได้ แต่ต้องเพียบพร้อมไปด้วยความเฉลียวฉลาด ปฏิภาณไหวพริบในการตอบคำถามต่างๆ รวมไปถึงการนำเสนอวัฒนธรรมไทยที่ดีงาม ให้แก่ชาวต่างชาติได้ชื่นชมค่ะ ดิฉันรู้สึกภาคภูมิใจในตัวน้องเฟิร์สมากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าน้องเฟิร์สจะไม่ได้รางวัลมา แต่สำหรับพวกเราชาวไทย น้องเฟิร์สก็คือสาวงามที่สวยทั้งหน้าตาและจิตใจจริงๆเลยค่ะ สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากสวยและเก่งเหมือนพี่เฟิร์ส ก็อย่าลืมนำวิธีที่พี่เฟิร์สบอกไปใช้กันนะคะ พักเรื่องความสวยความงามไว้ก่อนนะคะคุณผู้ชม Deaf Land แดนไทยวันนี้ น้องฝนยังคงพาเราไปเที่ยวกันต่อที่จังหวัดนครปฐม แต่จะไปที่ไหนกันบ้าง เราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วง Deaf Land แดนไทย สัปดาห์ที่แล้วคุณผู้ชมยังเที่ยวชมกันไม่จุใจใช่ไหมคะ วันนี้เราก็จะมาเที่ยวชมที่พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทยกันต่อ ตามฝนไปชมกันค่ะ ที่นี่มีหุ่นขี้ผึ้งทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ รูปค่ะ โดยแบ่งส่วนจัดแสดงออกเป็นห้องต่างๆ เช่น ห้องพระอริยสงฆ์ ห้องวัฒนธรรมและประเพณีไทย ห้องบุคคลสำคัญของโลก และยังมีห้องจัดแสดงอื่นๆอีกมากมาย เราไปชมความงดงามกันต่อนะคะ และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ เป็นห้องที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจมาเยี่ยมชมมากที่สุดห้องหนึ่ง โดยห้องนี้จัดแสดงพระบรมรูปของพระมหากษัตริย์ไทยตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งถึงแปด ซึ่งงดงามมากจริงๆค่ะ คุณผู้ชมท่านใดที่สนใจมาเยี่ยมชมที่นี่ก็สามารถมาได้นะคะ เพราะที่นี่เปิดให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยล่ะค่ะ แต่ตอนนี้ฝนจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวชมกันต่อที่ลานแสดงช้างและฟาร์มจระเข้สามพราน ตามฝนไปชมกันค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วค่ะ ที่นี่คือ ลานแสดงช้างและฟาร์มจระเข้สามพราน ซึ่งที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้กับกรุงเทพมหานคร นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งเรียนรู้การเพาะพันธุ์พืชและสัตว์ เช่นจระเข้ที่ใกล้จะสูญพันธุ์ค่ะ ตอนนี้เราเข้าไปชมการแสดงช้างกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่จุดที่ให้นักท่องเที่ยวสามารถถ่ายภาพกับเสือได้ แต่ฝนไม่ถ่ายนะคะ เพราะฝนกลัวค่ะ ฝนว่าเราไปชมอย่างอื่นกันต่อดีกว่าค่ะ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือการแสดงจับจระเข้โชว์ ซึ่งเป็นการจับจระเข้ที่ตื่นเต้นจริงๆ ดูสิคะคุณผู้ชม ลองทำดูสิ หูดี สวัสดีค่ะ วันนี้ฝนจะสอนคำศัพท์ภาษามือคำว่าจระเข้ ฝนจะสอนให้น้องคนนี้นะคะ ตั้งมืออย่างนี้ค่ะ ไม่ใช่นะคะ ต้องทำแบบนี้ จระเข้ ลองทำอีกครั้งนะคะ จระเข้ คราวนี้ลองทำให้คุณผู้ชมดูด้วยนะคะ จระเข้การที่เราได้มาเที่ยวชมสถานที่งดงามก็จะทำให้รู้สึกมีความสุขนะคะ หากคุณผู้ชมสนใจมาเที่ยวชมที่นี่ก็สามารถมาได้ค่ะ เพราะที่นี่เปิดให้เข้าชมทุกวัน ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะน่าเสียดายจริงๆค่ะ ตอนนี้เวลาของเราหมดแล้ว สัปดาห์หน้าฝนจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันต่อ ต้องรอติดตามชมนะคะ พบกันใหม่ในช่วง Deaf Land แดนไทย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
และนี่คือความสนุกสนานของ Deaf Channel ในวันนี้ค่ะ สำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้ก็คือ หญิงหูหนวกรับสัตว์ชนิดใดมาเลี้ยง ระหว่าง หนึ่ง สุนัข หรือ สอง แมวค่ะ คุณผู้ชมท่านใดนะคะที่ทราบคำตอบที่ถูกต้อง สามารถส่งคำตอบของคุณเข้ามาเพื่อลุ้นรับของรางวัลจากทางรายการได้นะคะ ซึ่งของรางวัลก็คือพวงกุญแจหนังจระเข้ค่ะ
คำถามประจำสัปดาห์ หญิงหูหนวกรับสัตว์ชนิดใดมาเลี้ยง หนึ่ง สุนัข สอง แมว ทราบคำตอบแล้วร่วมสนุกกับทางรายการได้ง่ายๆ เพียงส่ง เอส เอ็ม เอส คำตอบที่ถูกต้องมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด สอง สอง สี่ เก้า ศูนย์ ศูนย์ ทางรายการจะติดต่อกับผู้ที่ตอบถูกท่านแรก รับไปเลยของรางวัลจากทางรายการ เฉลยคำตอบจากคำถามเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ถามว่าจังหวัดที่พิธีกรพาไปเที่ยวในช่วง Deaf Land คือจังหวัดใด คำตอบที่ถูกคือข้อหนึ่ง นครปฐม ผู้ที่ตอบถูกท่านแรกคือ คุณเพียรแซ่เลี้ยงจากจังหวัดเลย ทางรายการจะส่งของรางวัลไปให้ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
Thai Deaf ที วี ก็ครบรอบ สาม ปีแล้วนะคะ ซึ่ง Thai Deaf ที วี ก็คือผู้ผลิตรายการ Deaf Channel ของเรา วันนี้เราจะมีคำอวยพรจากผู้ใหญ่ที่มอบให้กับสถานีของเรามาให้ทุกท่านได้รับชม
ค่ะ เนื่องในโอกาสครบรอบ สาม ปีนะคะ แล้วก็ย่างปีที่ สี่ ของสถานีโทรทัศน์ไทยเดฟนะคะดิฉันในนามของสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ขอกราบอวยพรนะคะ ให้ผู้บริหาร แล้วก็เจ้าหน้าที่บุคลากรทุกท่านจงมีแต่ความสุขคิดหวังสิ่งใดก็สมปรารถนานะคะ โดยเฉพาะขอให้สถานีโทรทัศน์ไทยเดฟอยู่คู่กับประชาชนต่อไป และก็รังสรรค์สิ่งที่ดีงาม สื่อความหมายให้กับคนพิการทางด้านสื่อความหมายให้ได้ใช้ประโยชน์และมีคุณค่ามากขึ้นนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากร่วมสนุกหรือแนะนำติชมรายการ สามารถติดต่อเข้ามาได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี่เลยนะคะ มีทั้ง Facebook อีเมล และ ไลน์ ค่ะ วันนี้เวลาของรายการ Deaf Channel ของเราได้หมดลงแล้ว คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการของเราได้ สาม ช่องทางนั่นก็คือ หนึ่ง ทาง ที เอ็น เอ็น สอง True Vision ช่อง แปด สอง ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช ไทยเดฟทีวี และ สาม ช่องทางใหม่ของเราค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยเดฟทีวี ดอท คอม สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณ กสทช True Vision มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต และสมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทย ที่ให้การสนับสนุนรายการ พบกันใหม่ครั้งหน้า และดิฉันจะกลับมาพร้อมกับสาระน่ารู้กับรายการโทรทัศน์ภาษามือสำหรับทุกคน Deaf Channel สวัสดีค่ะ